สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะไปขุดไอ้มะม่วงเนาะครับเนาะ ที่ว่า ร้อยเม็ด มันหล่นครับผมเม็ดมันหล่นแล้วมันไปงอกอยู่ใต้ต้นนะครับผมผมก็เลยไปเจอครับผมวันนี้อยู่สามต้นครับผมเพิ่งงอกเลยครับผมต้น ก็ไม่ใหญ่เท่าไรครับผมก็ประมาณสักคืบหนึ่งนี่แหละจะขุด มา เพาะในถุงดำครับอันนี้ต้นใหญ่ผมก็มีครับผมพี่น้อง เมื่อบ้านผมมีอยู่สามต้นครับเหลืออยู่สามต้น กำลังจะตายต้นหนึ่งครับผมก็เหลือสองต้นครับผมแล้วก็ ต้นนี้ครับผมมันก็หลายปีแล้วเนาะครับเนาะ ก็ตั้งนานแล้วครับผม ไม่รู้ว่าปีนี้จะออกลูกออกหน่วยไม่รู้ครับผมพี่น้อง แล้วผมก็ไม่รู้ได้ครับผมว่าต้นนี้มัน จะเขาเรียกมะม่วงอะไรดูครับผม แต่ที่ ผมจะไปเอานี่ก็คือว่า มะม่วงป้อมเนาะครับผมพี่น้องนี่แหละครับผมต้นนี้แหละ เอาไปเพาะไว้ครับผมพี่น้อง แล้วจะให้ดูอีกต้นหนึ่งครับผมพี่น้องที่ว่ามันกำลังจะตาย อันนี้อกล่องเนาะครับเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ย กิ่งพุมาเดี๋ยวครับ หลายปีแล้วแหละครับผม นี่ก็มีใบอยู่แค่นี้แล้วครับผมพี่น้องนี่ แล้วก็แค่นี้ ที่เหลือก็ เหี่ยวตายมาแล้วครับผมพี่น้อง มะม่วงป้อมครับผมพี่น้อง นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน นี่ครับผมรอย มันหล่นครับผมกันนี่ อันนี้ต้นเขาครับ มีหล่นนี่สองต้น คู่กันเลยครับผม เรากันไหนน้อยต้นหนึ่งโอ้นี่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  นี่ครับผมพี่น้องมะม่วงป้อม เอาไปเพาะครับผม เดี๋ยวก็บ้านจะไม่มีมะม่วงกินครับ นี่ครับผมพี่น้องงอกไหมฮะ ผมว่างอกอยู่นะครับผมเนาะ นี่ รอยเม็ด นะครับผมเดี๋ยวไปขุดอีกสองต้น เออเดี๋ยววางไว้นี่ก่อน นี่ครับผมพี่น้อง ได้แล้วสองต้น เป็นสามต้นครับผมพี่น้อง นี่มะม่วงป้อมครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปลง ถุงดำไปเลี้ยงไว้ในถุงดำกันดีกว่าครับผม มาครับผมนี่ก็ขุดมาได้แล้วเนาะสามต้น ผมว่าน่าจะงอกอยู่นะเนาะครับเนาะ งอกจนแหละไม่ตายดอกครับ นี่ เราใส่ถุงดำครับผม สามต้นมะม่วงป้อม ถามว่าทำไมผมถึงไม่เอาไปปลูกเลยครับผม ทำไมต้องเอามาเลี้ยงในถุงดำก่อนด้วยครับ ผมจะบอกให้เลยก็ได้ครับผมนี่ครับผม ยังติดพวกนี้อยู่ครับนี่ นี่แหละครับผมมันสำปะหลังทั้งหลายนี่แหละครับ ผมจะคือว่าผมจะปลูกปีสุดท้ายแล้วครับผมมันสำปะหลังผมปลูกมาสองปีแล้วครับ นี่ครับก็พื้นที่ตรงนี้ก็ไปถึงนู่นครับผมก็ประมาณอยู่ประมาณอยู่ที่สองงานครับผม ผมกะว่าจะกู้มันสำปะหลังเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ในอนาคตผมจะเอาพื้นที่ตรงนี้นะครับผมทำเกษตรผสมผสานเนาะครับเนาะครับผมแล้วก็พี่น้องก็จะเห็นกอไผ่กอนี่เนาะครับเนาะผมก็จะเอาออกครับผมครับเอาออกแล้วก็คาดว่าน่าจะลงไผ่กิมซุงแทนเนาะครับพี่น้องก็มันผมได้ประมาณเจ็ดเดือนอยู่เลยครับผมมันเจ็ดเดือนปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีหัวหรือไม่ยังไงก็ไม่รู้ครับผมพี่น้องเพียมันลงมาครับผมนี่ มันด่างเลยครับผมพี่น้อง มีใครอยากได้ไหมเนาะ <laughs> มันด่างครับผม สามสีด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูมันด่างสามสี นี่ เห็นไหมครับผมพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมพี่น้องมันด่างสามสีครับผม ดูไว้เด้อ อืม เอาครับผมก็ ปลูกมะม่วงเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ ก็จะไปตัดไอ้ กิ่ง อะไรล่ะเขาเรียกว่า มะเขือพวงเนาะครับเนาะเพราะว่าผมตอนไว้อยู่กิ่งหนึ่งครับ มะเขือพวง แล้วพอดีมันออกหลากแล้วครับผม ออกหลาก ก็เลยจีไปตัดวันนี้แหละครับผมก็จีไปเอามาปลูกได้แหละครับผมวันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวครับผมแป้นพิจิตรเนาะครับเนาะรอยผมตอนไว้คือกันครับผม หนึ่งสอง สามกิ่งครับผมแล้วก็มีต้นตรงนู้นครับผมอีกสองกิ่งครับผมก็เป็นห้ากิ่งครับแต่ว่ามันยังไม่ออกรากเลยครับผม แล้วถ้าออกรากแล้วผมจะ พาพี่น้องมาตัดไปปลูกครับผม แต่ว่าตอนนี้ไปตัดมะเขือพวงก่อนดีกว่า อันนี้ก็มะละกอเนาะครับนี่มาถึงแล้วครับผมพี่น้อง ต้นมะเขือพวงครับผม นี่ผมตอนไว้กิ่งหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะตอนนี้ครับผมพี่น้อง มันก็พอได้อยู่ครับผม ผมตอนชุดที่แล้วมัน กิ่งมันยังอ่อนๆครับผมผมก็เลย เอาแค่กิ่งเดียวก่อนครับ เดี๋ยวตัดดีกว่าครับผม ปั๊บอืม ไปครับผม นี่ครับพี่น้อง เห็นหลากไหมครับผมนี่ขาวๆสองอันนะครับผม มีแค่สองหลากอยู่เลยครับผมพี่น้อง หรือเป็นกระตุ่มมันใหญ่โพดนี่ครับผมก็ได้มองไม่ได้มองไม่ค่อยเห็นหลากมันเท่าไรครับผมพี่น้อง แต่เอาแหละก็ถือว่า โอเคครับผมยังไงก็งอกอยู่แล้วครับ เพราะว่ามะเขือมันเป็น ชนิดที่ว่าทนแรงมากครับผม เดี๋ยวผมจะแช่น้ำไว้ก่อนจัก สักครู่ครับผมพี่น้อง อันนี้ก็มะเขือพวงคือกันครับผมพี่น้อง อันนี้ก็มีแต่กิ่งตอนหมดครับนี่ครับนี่ อันนี้คือกันครับผมตอนมันกันครับ อันนี้ จะมีสามต้นครับผมที่ว่าผมตอนชุดแรกเนาะครับเนาะ นี่ โอเคอยู่ครับผมพี่น้อง มีแต่กิ่งตอนหมดเลย โอ้พี่น้องเอ้ย เริ่มจะเป็นดอกแล้วล่ะ ไม่ได้มาดูหลายวันนะครับผมพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้โอ้ สงสารเงาะพี่น้องเอ้ยจะกระโดน อะไรกินใบมาดู เลยไม่ใหญ่ซ้ำ นี่ครับผมสามต้นนี่ชุดแรกครับผมอันนี้ชุดที่สองครับพี่น้อง ชุดที่สองได้ต้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตอนไว้อีกครับผมขยายพันธุ์ต่อยอดไปเรื่อยๆครับผม อ๋อ เอาครับเดี๋ยวแช่น้ำไว้สักพักก่อนครับผม ก็เอาละครับผมก็แช่มะเขือพวง ประมาณสิบนาทีแล้วเนาะครับเนาะ ผมแช่เพราะว่าให้กากมะพร้าวมัน ชุ่มน้ำเฉยๆครับผมพี่น้อง นี่ เฮ้ได้เวลาไปปลูกแล้ว นี่ครับผมพี่น้องเอ้ย อืมครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ นี่ครับผมพี่น้อง รากมีอยู่ สองสาม เห็นอยู่สองสามเซนครับผมพี่น้อง เราไปปลูกกันครับผมแล้วตุ่มมันจะแตก เสร็จเรียบร้อยครับผมพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับ ผมก็เลยเอายาปิดไว้ครับผม ที่เหลือก็ จะรดน้ำเนาะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ